สวัสดีจ้า นี่คือขนุนนะคะ ขนุนหรืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าบักมี่ค่ะ บักมี่ คนอีสานเนาะค่ะเนาะ ได้มาจากงานวัดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาแกะแล้วก็ซิมกันค่ะว่ามันแซ่บ มันหอมขนาดเลยค่ะ อยากรู้ว่ามันสิแซ่บขนาดใด แซ่บ หวาน กรอบ เดี๋ยวแกะกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาแกะกันเบิ่งเลยนะคะเนาะ บ่ให้เห็น ให้เห็นตั้งแต่ ให้เห็นแต่ขนุนก็พอเนาะค่ะเนาะ นี่เลยจ้ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง หอมหอมมากเลย นี่ค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะก็คือ 10 ยูโรนะคะ ซื้อมาก็ 20 ยูโร แบ่งกับเพื่อนคนละครึ่งนะคะ ก็เท่าๆกันนะคะ ก็เบิ่งว่ามีจักอันนะคะ 10 ยูโรได้เท่านี้นะคะ ว่ามันคุ้มไหมกับที่เราซื้อมาแบบนี้นะคะ 10 ยูโรได้แค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ บางทีนะคะก็แพงเกินไปนะคะ แพงมากก็ในสิ่งที่เรา ถ้าเราชอบแพงเราก็ซื้อนะคะ แต่ว่าขนุนถ้าถามว่าชอบมากไหมก็ไม่ได้ชอบมาก ถึงขนาดจะอดกินไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอยู่บ้านเราก็เรายังกินได้นะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ที่นี่ถ้าแพงมากนะคะ ถ้าเป็นของที่เราไม่ค่อยชอบก็จะไม่ซื้อกินนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ หนาว มีความรู้สึกว่าวันนี้นะคะหนาว นะคะก็เลยต้องใส่เสื้อ แขนยาวนะคะ อากาศ 2-3 วันนี้ไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ หนาวเย็นอากาศเย็นนะคะ สงสัยหน้าร้อนเราคงไม่มีแล้ว อยากได้หน้าร้อนต้องกลับเมืองไทยนะจ๊ะ ปากแหลไว้แล้วพี่น้อง ปากแหลไว้แล้วล่ะ นี่ มาเบิ่งกันว่าเขาได้จากชิ้น10 ยูโรนะคะ แกะออกมาแล้วได้ไม่กี่ชิ้นเองนะคะ นี่ แช่ตู้เย็นแห้งหอม แล้วก็กรอบนะคะ นี่เลยหมดแล้วนะคะนี่คือ10 ยูโรนะคะ เกลี้ยงแล้วนะคะ โอ้ยขั้นเป็นอัน หมากทุเรียน นะคะ ถึงไหนถึงกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะพี่น้องจ้ะว่า ได้1ได้2ได้3ได้4ได้5ได้6ชิ้นนะคะกับครึ่งนะคะนี่คือ10 ยูโรนะคะป้าดพี่น้องจ้าถูกอันละ2 ยูโรนะคะถือว่าแพงมากนะคะถือว่าแพงมาก เนาะ โอเคค่ะ ก็แพงยังไงเราก็ต้องซื้อกินนะคะบัดที่นี่มากินกันบัดเนี่ย แซ่บ กรอบ มันหอมอ่ะพี่น้อง ไอ้ที่เต็มๆนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6ได้6ชิ้นอีหลีพี่น้อง นะคะชิ้น6ชิ้นเต็มๆนะคะ มือค่ะ นั่นแหละแพงปานใดก็กินเนาะ มันก็หวานดีค่ะพี่น้อง หวานหอม กรอบ อร่อย ถ้าได้ใส่ของหวานก็จะหอมแห้งค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นบักมี่สดๆนะคะ พอดีเลยค่ะบ่เละ จะกรอบด้วยซ้ำ เอาเม็ดเพิ่นไว้ถ้าต้มนะคะมีจักเม็ดหนึ่งมีอยู่6เม็ด 3มีอยู่3เม็ด4เม็ด5เม็ด โอ้อีกเม็ดหนึ่งไปทางใดอีกเม็ดหนึ่งมันเฟาค่ะ มันบ่เต็ม แซ่บ หวาน มันหวานอีหลีค่ะพี่น้อง กะแซ่บของเขาไปอีกแบบนึงเนาะถ้าคนบ่ค่อยมักปานใดกะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นทุเรียนกะ บ่หิค่ะแพงปานใดกะกิน อันนี้ก็แซ่บคือกัน เม็ดมัน แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ ชิ้นสุดท้าย ได้กินแล้วก็สิกินให้มันหมด หมดแล้วนะคะ สำหรับขนุนนะคะที่เราซื้อมา ที่ได้มาจาก งานวัดนะคะที่วัดลึกเดินนะคะ ร้านอาหารร้านไทยช็อปนะคะก็อร่อยมากค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะสาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย